สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ลูกหลาน 4289 Channel กลับมาพบมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะ มีตัวเด็ดตัวดีมาฝากเหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกหลาน 4289 ในเด้อ เป็นเซียนเลขคำนวณค่ะ เพิ่นชื่อว่าแอดบิวเนาะค่ะเนาะ เห็นบอกว่างวดที่แล้วนี่ เข้าตรงๆเลยค่ะพี่น้อง ส่วนงวดนี้สิเป็นจั่งใดนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ แอดบิว
ครับผม
4289 Channel ค่ะ
ครับ
วันนี้มีตัวเลขอะไรมาแบ่งปันบ้างเนาะ
สามตัวบนครับตรงตรง
3 ตัวบนตรงๆ เป็นไงคะงวดที่แล้ว ขอคุยก่อนนิดนึง
สถิติหวย 15งวด
จ้ะ ค่ะ
15งวดหลุด3งวด
15 หลุด 3 โอ้
ครับ
สุดยอด
เพราะว่าพี่กระต่ายน้อยอยู่คุยกับผมตลอด24ชั่วโมง
ค่ะค่ะ อ๋อ รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเนาะ
ได้ครับเพราะว่าเขานับถือเขาเป็นพี่สาว
ค่ะค่ะ 15 งวด โอ้ ถือว่าสุดยอด เป็น 3 ตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสามตัวเลยครับ
ค่ะค่ะ งวดที่แล้วนี่เป็นยังไงบ้าง
หมดจริงแล้วสามตัวแตกครับ
ค่ะ โอ้โห ขอเลยดีกว่า
ถ้าพี่มี ถ้าพี่มีหลายที่ส่วนตัวผมจะส่งสถิติให้พี่แค่บันทึกเก็บไว้แล้วพี่ก็จะไปลง YouTube ได้สถิติหวยอะให้กลุ่มอะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ
ผมจะส่งไปให้เป็นแบบชุดสามตัวตรง
โอเคเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะได้เอามาแบ่งปันให้กับ FC ด้วยเนาะ
ครับผม
จะได้ถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกัน <laughs> แอดบิวมีอะไรเนาะวันนี้เนาะ
อ่
เป็นสะพานบุญให้กับ FC บ้าง
งวดนี้ เอา แบบเล่น แบบตรงเล่นถ้าพี่คิดว่าแล้วผมคิดว่าพี่ติดโต๊ะไปด้วยแล้วกันนะตัดโต๊ะไปด้วยเพื่อเราจะแต่ว่าสวยสูตรเนี้ยมันไม่เคยหลุดโต๊ะ
ค่ะ
แต่ว่าให้แทงโต๊ะติดไปด้วยเพื่อได้รับสองเด้งที่บอกเนี่ย
ค่ะค่ะ
เพื่อโอกาสถูกข้างบนอาจจะได้รับสองเด้งอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ ตรงด้วยกับโต๊ดด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
พี่ของจดยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ครับผม มี427เดี๋ยวก่อนนะพี่เอาชุดนี้247
ค่ะ 2 4 7ค่ะ
42แล้วก็294
2 9 4ค่ะ
แล้วก็629
6 2 9ค่ะ
647
6 4 7ค่ะ
694
6 9 4
แล้วก็ ชนกับแม่นั่นหนึ่งเป็นตัวหนึ่งครับพี่ 437
ค่ะ 4 3 7เป็น6หางเนาะ
ครับ
เน้นให้ หางไหนบ้างเอ่ย
ถ้าให้เน้น
ค่ะ
427 647
4 2 7 2 4 7นี่ใช่ปะ
24247เนี่ยครับ
เน้นเนี่ยขอขีดปากกาแดง
ครับเน้น247
ค่ะ
647
6 4 7
แล้วก็ เดี๋ยวนะ
ค่ะ
6 7 8 294แล้วก็694ครับคือตัวเน้น4ชุดที่เหลือตัวกัน
4ชุดนี้ที่เหลือตัวกันเนาะ
ครับ
ค่ะ ส่วนสองตัวก็ตัดเล่นเอา
ใช่ครับ
โอเคมีแต่บนใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้สูตรนี้แต่ว่าผมไม่รู้ว่างวดนี้มันโอ้ยมันงวดนี้จะคิดยากมากแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นบนหรือลงล่าง
ค่ะ
เพราะว่า แต่ผมรักแต่ผมฝัน9บนเม็ดเดียว วิ่งบนนะ
ฟัน 9บนนะคะ
กับ ฝัน7ล่าง
ฟันบน9
ครับ ฝันล่าง7
ฟันล่าง7
ครับ
เน้นเน้น
ครับเน้นถ้า
<laughs>
ผมชอบส่วนตัวให้ผมชอบสองตัวก็คือ
ค่ะ
94กับ47ทั้งบนทั้งล่างครับตอนนี้เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่าง
ค่ะ เน้นๆกันเลย แอดบิวมีอะไร แนะนำอีกบ้างคะเนี่ย <laughs> เอามาลงให้กับช่อง งวดแรกเลย
ครับผม
ขอให้ปังๆไปด้วยกันนะ
วันนี้ผมคิดว่าน่าจะแตก3ตัวต้องแตกวันนี้ต้องแตกอีกผมคิดเลย
ว้าว <laughs> ขนลุก
จริงผมบอกเลยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
แตกมา15แตกมา13งวดหลุดขึ้น
จ้ะ ค่ะ
แตกมา15งวดใช่ไหม15งวดหลุด 3งวด
ค่ะ จ้ะ
วันนี้ PP วันนี้ PP 16
ค่ะ
ถ้ากับ16งวดถ้าหลุด3ถ้าหลุดที่เข้าก็เป็น13งวดหลุด3งวด
ค่ะ
คิดเลยงวดนี้ FC ทั้งเพจทั้ง FC ในกลุ่มไลน์กับเพจหวยงวดนี้น่าจะได้ตักได้รับเงิน
ค่ะ สาธุ
ถ้างวดนี้ไม่รู้จักนี้ ถ้าจากสูตรที่ผมทำนี้ไม่รู้จักนี้ไป
ค่ะ
โอกาสสมาชิกโอกาสจับเงินละจับสมาชิกจับเงินล้านพูดจริง รางวัลที่หนึ่งไม่แน่
โอ้
ถ้าว่าสูตรที่ผมทำนี่เข้าของตัวผมถูกมาแล้ว30 ล้านนะ
ค่ะค่ะค่ะ
461งวด3กับ309 915
จ้ะ ค่ะ
นั่นแหละวันนั้นผมถูก30 ล้าน
โอ้โฮ ขอให้ ปังๆนะคะงวดนี้ <chuckles>
ครับผมก็ผมขอเพราะว่าผมให้สมาชิกได้ใจก็อยากให้ทุกคนมีเงินใช้หนี้ใช้สินให้หมดทุกคน
<chuckles> ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณแทน FC ด้วย
ครับผม
ค่ะ ได้เจอคนใจบุญเนาะ มาเป็นสะพานบุญแบ่งปันให้กับ ในยามวิกฤตแบบนี้เนาะ ให้กับคนที่เขา
ครับผม โอกาสยังไงก็เดี๋ยว
เป็นความหวัง
อีกนี้เข้า
ค่ะ
หวยผม ไม่เกิดไม่เนี่ยน้อยหวยจะออกที่
ค่ะ
ผมเสร็จหวยไม่น่าจะเกินหวยไม่น่าจะเกินวันที่18เสร็จ3ตัวบน
ค่ะ 18 หมายถึงว่างวดต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่เกินวันที่18
โอเค
แต่ว่าถ้าผมจะสรุปอีกทีหนึ่งก็คือ ก็ประมาณวันที่27 28
ค่ะ
แต่ผมปล่อยชุดเต็มผมปล่อยชุดเต็มให้ก่อนได้แต่ว่า ต้องรอชุดสรุปอีกทีหนึ่งเพราะว่าต้องเอาแบบให้ 100% ให้สมาชิกได้เงินเอาแบบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้หลุดอ่ะ
ค่ะ ชุดเต็ม แล้วถ้าเป็นงวดนี้นี่คือว่าเต็มหรือยังเต็มแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ชุด อันนี้คือชุดเต็มที่ผมให้ก็คือ 100%
อ๋อ โอเคเลย
สมาชิกกดติดตามตอนนี้ทยอยติดตามเข้ามาเรื่อยๆผมรับเพื่อนไม่ไหว
โอ้โฮ <chuckles>
เพราะว่าเมื่อที่แล้วผมฝัน97เป็นเดียวล่าง
ค่ะ ค่ะ
ฝัน5ได้ฝัน97กับ57ไว้เน้นบนละเน้นล่างไว้แต่มันออกบนด้วยไง
อ๋อ จ้ะๆ
แต่วันนี้ผมเน้น94กับ47ไว้แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ กระโดดขึ้นบนขึ้นลงหรือล่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
หรือเปล่า ค่ะๆยังไงก็ให้
ถ้ามันมา
ค่ะ
ก็สมาชิกก็ได้เหเพราะว่าตัวส่วนตัวผมซื้อลอตเตอรี่ก็ประมาณ200 ใบ
โอ้โฮตัวไหนคะ
47กับ94 47 74
47กับ94โอ้ อันนี้ก็
เพราะว่า
ค่ะ
มั่นใจว่าน่าจะมี7เพราะว่า7ไม่หายแน่นอน
อืมๆๆแอดก็ว่าอย่างงั้นแหละ7น่าจะยังอยู่ค่ะ
ว่าพี่ชายผมก็ได้9บนผมก็ได้9บนเหมือนกัน
อ้าวชนกันด้วย
ก็เลยผมก็เลยฟัน9บน
ค่ะๆ
เน้น7ล่าง
โอ้โอเคเลย
แต่ตัวเขาต้องแต่เพื่อนของเจ๊อะผมอะเขาได้ 4เขาได้4ล่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวผมได้7ล่าง
ค่ะ
ผมก็เลยจับคู่กันเลยเป็น7 4ก็เลยจะสนใจผมก็คิดว่าถ้าไม่มา7 4อาจจะเป็น4 7
ค่ะ
คิดน่าจะเป็นแบบนี้ที่ผมคิดไว้นะส่วนตัว
อ๋อ
เอา
ค่ะๆ
ก็เลยผมบอกว่าให้สมาชิกอะ ซื้อ47กับ94ไว้ก่อนเพราะว่าก่อนหวยมันจะอั้นก็แต่วันผมปล่อยแต่วันที่
ค่ะ
ปล่อยหวยให้ตั้งแต่วันที่ไหนนะ วันที่ 3ปล่อยหวยเนี่ยชุดเนี้ยชุด2ชุดฟันเนี่ยวันที่3 47 74เนี่ยแล้วก็94เนี่ยคือวันที่3 แล้วมาวันนี้มาอีกวันนึงเมื่อวานมั้งแม่น้ำหนึ่งปล่อย473แล้วก็เลยอั้นกระจุยเลย
ค่ะ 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 อ้าว โอ๊ย ก็ลองให้
ผมก็เลย แทงไม่ได้เพราะส่งหวยคืนไง
ค่ะๆไม่เป็นไรค่ะ อันนั้นก็ <chuckles>
อันนี้มันต้องอยู่ที่บุญและทีนี้ถ้าลองถ้าไม่เป็น473ขอให้เป็น647ก็ได้
ใช่ๆ ใช่ใช่ค่ะ <chuckles> ก็ยังมีอีกหลายหางเนาะ
ได้ครับก็ยังไง
ไว้ลุ้น
ผมก็ ถ้าบุญผมพอมีบุญพัฒนาพอมามีบุญพัฒนาโชค
ๆค่ะ ค่ะ
ขออาทิตย์ช่องยูทูบของผม
ค่ะ
ถูกหวยเงินแสนเงินล้านทุกคน
สาธุ ก็ลองให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาดูเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณแอดบิวนะคะ
ครับสวัสดีครับพี่
แล้วเดี๋ยวค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะพี่น้องถูกหวยร่ำรวยไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ